มีรถคันโตเลยค่ะรถปอร์เช่
อ่า
ราคานี่โอ้โหหลายล้านเลยนะปรากฏเกิดอุบัติเหตุค่ะไปชนอัดเข้ากับเสาไฟฟ้าและไฟลุกท่วมเลยนะคะโอ้ยนี่คุณผู้ชมนี่ก็ไฟลุกท่วมอีกเหมือนกัน เสียดายรถก็เสียดายแล้วคนเป็นยังไงบ้างส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
เป็นไง โอ้โชคดีนึกว่าถูกไฟคลอกตายอยู่ในรถนะเนี่ย
ไม่รู้จังหวะไหนอะคุณปิ๊กที่ไปอัดเข้ากับเสาไฟฟ้าแบบนี้ รถเนี่ยตกร่องข้างทางเลยนะคะหน้าศูนย์รถโตโยต้าค่ะแถวแถวพลายชุมพลที่ตัวเมืองพิษณุโลกค่ะโอ้ไฟลุกไหม้ห้องเครื่องไปหมดแล้วน่ากลัวตรงไหนรู้ป่ะเสียงระเบิดมันดังขึ้นมาเป็นระยะ น้ำมันก็ไหลเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงค่ะดับได้ คนขับเป็นนักธุรกิจนะคะแถวแถวบ้านกลางค่ะ ถึงโรงพยาบาลแล้วนะบาดเจ็บเล็กน้อย เสาไฟฟ้าของหลวงเสาหักไป2 ต้น เนี่ยแถวนั้นไฟดับเลยนะคะ กู้ภัยบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าตอนไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยไม่เจอตัวคนขับแล้วนะคะน่าจะมีญาติหรือพลเมืองดีพาไปโรงพยาบาลก่อนหน้านี้แล้วอะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปโอ้โหเหลือแต่ซากคุณปิ๊ก
อืม
ปอร์เช่นะคะ
ราคาเท่าไหร่เนี่ยค่ามือหนึ่งอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
มือหนึ่งนี่หุ้ย5 ถึง 7 ล้านน่ะเพราะรุ่นนี้คือพานาเมร่าสีขาวคุณเอ้ย เนี่ยเสียหายหมดเลยอะค่ะคือตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุเลยนะว่าทำไมถึงได้ไปชนอัดเข้ากับเสาไฟฟ้าแบบนี้เพราะว่าคนเจ็บเขารีบเอาตัวไปรักษาตัวก่อนนะคะ
จาก7 ล้านนี่ไม่เหลืออะไรเลยนะ
เป็นซากเลยอะ
เหลือแต่ซากนี่ขายซากนี่ไม่รู้จะได้เท่าไหร่กันได้นิดเดียวอ่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็ว่ากันไปขับขี่ปลอดภัยด้วยนะครับระมัดระวังกันนิดนึง